นิโค คาริโลมีความเชื่อว่าเขาจะได้ต่อสู้กับผู้ชนะระหว่างซูเปอร์เล็กกับแฮกเกอร์ตี้ แต่เมื่อไม่นานมานี้ ซี อี โอ ของ วัน เอฟ ซี บอสชาตรีได้พูดผ่านไลฟ์สดทางเพจ Facebook ว่า รถถังจะได้ต่อสู้กับผู้ชนะระหว่างซูเปอร์เล็กกับแฮกเกอร์ตี้ แล้วนิโคล่ะคะ จะยังไงต่อ เขาต้องรอจนกว่าการต่อสู้ทั้งหมดนั้นเสร็จสิ้นไหม แต่ทั้งหมดนั้นน่าจะใช้เวลาเกือบปีเลยนะคะ แล้วแบบนี้จะดีไหมคะ ถ้าให้นิโค คาริโลมาต่อสู้กับเคียมรัน นาบาติ คือทั้งคู่เป็นนักสู้ที่ดุดันอาวุธหนักและมีพลัง และตอนนี้ทั้งคู่ก็อยู่ในช่วงนาทีทองของตัวเองด้วย และตอนนี้มันก็ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลที่พวกเขาน่าจะได้เจอกัน และผู้ชนะระหว่างสองคนนี้ก็จะได้ต่อสู้กับแชมป์เพื่อชิงแชมป์ รูปร่างก็คล้ายกัน ทั้งคู่เป็นคนตัวใหญ่ ในรุ่นนี้ทุกคนคิดว่านิโค คาริโลเป็นคนตัวใหญ่แล้วใช่ไหมคะ แต่เคียมรัน นาบาติก็เป็นคนที่ตัวใหญ่เหมือนกัน เลยสงสัยว่าเคียมรัน นาบาติต้องลดน้ำหนักเท่าไหร่ในแต่ละครั้งในการขึ้นชก ทั้งนิโค คาริโลและเคียมรัน นาบาติเป็นคนตัวใหญ่ที่ชอบบุกเข้าหาคู่ต่อสู้ ลองนึกภาพดูสิคะว่ามันจะบู๊ดุดันมากแค่ไหน ตอนนี้เคียมรัน นาบาติยังไม่ได้เซ็นสัญญาต่อยกับใครเลย ส่วนนิโคเองก็กำลังรอผู้ชนะระหว่างซูเปอร์เล็กกับแฮกเกอร์ตี้อยู่ เท่ากับว่าทั้งคู่ไม่มีไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ไม่มีคู่ต่อสู้ ก็เลยลองคิดเล่นๆดูค่ะว่าถ้าทั้งคู่มาเจอกันในเวลานี้คงดี จากที่ดูตอนที่เคียมรัน นาบาติก่อนต่อสู้กับเสือแบล็กดูเหมือนว่าเคียมรัน นาบาติเนี่ยชอบแสดงพฤติกรรมที่สามารถ ดูถูกหรือข่มขู่คู่ต่อสู้ได้ ในวันที่ชั่งน้ำหนักตอนที่เคียมรัน นาบาติเผชิญหน้ากับเสือแบล็ก เคียมรันได้ข่มขู่ด้วยการผลักคอเสือแบล็กและเสือแบล็กไม่ได้ทำอะไรเลย ณ วินาทีนั้นบอกได้เลยนะคะว่าเสือแบล็กแพ้แน่นอน การต่อสู้มันไม่ใช่แค่จากทางร่างกายนะคะ มันอยู่ที่สภาพจิตใจด้วย และถ้านักสู้สามารถข่มขู่คู่ต่อสู้ได้ นั่นหมายความว่าแค่นั้นพวกเขาก็ได้เปรียบคู่ต่อสู้ของตัวเองโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย และมีหลายๆเคสนะคะที่เห็นมาแล้วที่เป็นเหตุการณ์แบบนี้แบบเดียวกันนี้ และสุดท้ายผู้ต่อสู้ที่ข่มขู่คู่ต่อสู้ของตัวเองได้นั้นส่วนใหญ่จะชนะ ตอนที่พวกเขาทั้งคู่เริ่มต่อสู้กันจะเห็นได้ชัดๆเลยนะคะว่าเสือแบล็กเนี่ยเก่งๆ ไม่กล้าออกหมัดแบบลอยๆ คือต้องเลือกออกหมัดเลือกจังหวะออกหมัด แต่เคียมรัน นาบาติกลับเดินหน้าบุกเข้าหา เพราะเขารู้ว่าการข่มขู่ในวันนั้นได้ผล และเคียมรันพยายามจะน็อกเสือแบล็กทุกครั้งที่ออกหมัดออกอาวุธ ออกหมัดหนักๆเน้นๆทุกครั้ง พยายามทำให้เสือแบล็กรู้สึกไม่สบายใจและรู้สึกกังวลเกี่ยวกับการออกหมัดของเคียมรัน จนถึงวินาทีที่เคียมรันน็อกเสือแบล็กได้ พูดตามตรงนะคะ นึกภาพเคียมรันข่มขู่ข่มขวัญหรือผลักคอนิโคในวันชั่งน้ำหนักไม่ออกเลย ถ้าเคียมรันพยายามทำแบบนั้นกับนิโคง่ายๆนะคะ นิโคคงไม่อยู่เฉยๆแน่ คงไม่ปล่อยให้ถูกทำฝ่ายเดียวแน่ๆ เคียมรันนาบติจะชนะการต่อสู้ครั้งนี้ได้ยังไง ที่แน่ๆไม่ใช่การข่มขู่กวนประสาทหรือจากการที่เขาดูเป็นคนแข็งแกร่งกำยำ มันอาจจะส่งผลเสียต่อเขามากกว่าด้วยซ้ำ เคียมรันนาบติต้องทำให้นิโคโกรธ หมดความอดทนด้วยการทำให้เขาพลาดเป้าและโจมตีด้วยการออกอาวุธหนักๆ ทั้งหมัดและเตะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสามารถทำให้นักสู้โกรธ พวกเขาจะเริ่มบ้าระห่ำในการต่อสู้ และจะเริ่มตัดสินใจผิดพลาด และการผิดพลาดนั้นจะสร้างโอกาสให้กับคู่ต่อสู้ นิโคชอบปล่อยหมัดหนักๆ และถ้าเคียมรันหลบได้ทำให้เขาพลาดหมัดพวกนี้ นั่นจะไม่เพียงแค่ทำให้โกรธนะคะ แต่จะทำให้เขาเหนื่อยด้วย เคียมรันต้องทำให้ขาของนิโคบาดเจ็บ เขาจะได้เสียการทรงตัว บวกกับถ้าขาของนิโคบาดเจ็บได้มากพอ นิโคจะไม่สามารถออกหมัดหนักๆได้ การปล่อยหมัดหนักๆ ต้องมีขาที่แข็งแรงมั่นคงเพื่อที่จะส่งแรง ถ้าขาเจ็บมันจะไม่มั่นคงและบางครั้งนักสู้ไม่สามารถยืนหรือปล่อยน้ำหนักลงที่ขาได้ เคียมรันต้องเลือกออกหมัดอย่างระมัดระวังและไม่รีบเร่งไม่ว่าเกี่ยวกับอะไรก็ตาม สงสัยจังค่ะว่าเคียมรันจะน็อกนิโคได้ไหม เว้นเสียแต่ว่าออกหมัดชุดได้ดีและทำแบบนั้นซ้ำไปซ้ำมา เคียมรันต้องคอยขยับตลอดเวลา โจมตีจากหลายๆมุม เพราะการบุกเข้าหาโจมตีรัวๆจากด้านหน้าเลยเป็นสไตล์ของนิโค ในขณะที่เคียมรันออกหมัดรัวๆ เขาต้องคอยหาจังหวะเข้าๆออกๆ เขาต้องมีความอดทนและออกหมัดหนักๆอย่างสม่ำเสมอ การโจมตีนั้นจะได้เห็นผล นิโคจะชนะการต่อสู้ครั้งนี้ได้ยังไง เวลานิโคจู่โจมเขาเหมือนกระทิงเลยค่ะ เขาออกทุกอาวุธที่มี เขามีศอกที่แข็งแรงมากๆ และเขาใช้มันได้ดีอย่างดีเวลาเขาอยู่ใกล้คู่ต่อสู้ ทางที่นิโคสามารถเอาชนะเคียมรันนาบติได้คือเขาต้องเข้าหาเคียมรันอย่างดุดัน เพราะนั่นคือจุดเด่นของเขา จุดเด่นของเขาในสถานการณ์นี้คือการออกหมัดชุดรัวๆและการเตะไปโดนเป้าเน้นๆ อยากให้นิโคออกอาวุธด้วยการเตะให้มากขึ้น การต่อสู้ครั้งนี้ขอให้นิโคได้เปรียบในการได้รับชัยชนะนะคะ แต่นี่คือการต่อสู้และอะไรก็เกิดขึ้นได้ นาบติไม่เคยแพ้จากการต่อสู้ง่ายๆด้วย เหตุผลเดียวที่นิโคได้เปรียบเพราะคิดว่าเขาดุดันกว่า เขาออกอาวุธหมัดบ่อย โดยเฉพาะต่อหน้าคู่ต่อสู้ และความกดดันแบบนั้นก็ยากที่จะรับมือ บวกกับนิโคเป็นคนตัวใหญ่ด้วยและนั่นก็สำคัญมาก มันจะดีสำหรับนิโคหากสามารถทำให้เคียมรันเดินถอยหลังได้ นิโคต้องทำให้ผิดแผนของนาบาติ เพราะยังไม่เคยเห็นเคียมรันเป็นคนตั้งรับเลย นาบาติชอบที่จะเดินหน้าลุยชอบบุกเข้าหาและทำให้กดดัน ต้องทำให้เขาไม่สามารถเดินตามเกมที่เขาวางไว้ได้ และมันจะทำให้เขาสับสน ถ้าการต่อสู้ครั้งนี้เกิดขึ้นคิดว่าไม่น่าจะเป็นการชนะด้วยการตัดสินคะแนนนะคะ พูดตรงๆนะคะ น่าจะเป็นการน็อกเอาท์ รวมๆแล้วถ้าการต่อสู้ครั้งนี้เกิดขึ้นจริงๆ มันต้องบ้าระห่ำดุเดือดบู๊สุดๆแน่นอน เพราะนักมวยสองคนนี้จะมาต่อสู้ด้วยการกระหายความชัยชนะ และพยายามจะปิดเกมด้วยการน็อกคู่ต่อสู้ของตัวเองแน่นอน ไม่อยากจะคิดเลยค่ะว่า คนดูจะสนุกขนาดไหน